อย่าบอกนะว่ามาตัวเดียว โอ๊ย มันต้องอย่างนั้นสิวะ เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันที100 บาทครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเกมสายกาชาของเรามันขาดการเติมเงินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วร้านที่ผมจะแนะนำนั้นคือ CGC Thailand นะครับไม่ว่าจะเติมเงินนะครับหรือว่าเติมผ่าน UID หรือว่าเติมผ่าน ID Password ที่นี่สะดวกปลอดภัยส่งไวบริการดีนะครับไว้ใจได้เลยนะครับผมรับประกันเองลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวNAKLASไลน์นะครับและวันนี้คุณอยู่กับเกมนะครับลืมชื่อเลยนะ Genshin Impact หลังจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับยังไม่ถึง 4,000 ไลค์นะครับเพิ่งซัดไป 2,000 กว่าผมก็จะเบาๆหน่อยวัยรุ่นผมก็จัดต่อเลยนะครับผมบอกว่าคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยถ้าจะถึง 4,000 ไลค์เมื่อไหร่ผมจะเติมมาทั้งหมดอีก 3,000 บาทนะครับแต่ว่าผมเป็นคนมีที่มีแต่ให้มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรผมก็เลยเติมไปเลยอีก 3,000 บาทถ้วน โอ้โหเห็นไหมตัวละครยังกระเด็นเลยอ่ะโดนกลิ่นปากผมว่าพุ่งเข้าไปที่หน้าของมันอ่ะ แล้ววันนี้นะครับได้มีโอกาสมาเปิดออนไลน์เหมือนเดิมนะครับก็ เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะครับว่าวันนี้เราจะหมุนทั้งหมดกี่โรและมีตู้อะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยตู้แรกนะครับผมเป็นการอธิษฐานหาโนเอลนะครับเขาบอกว่าการันตีโนเอลเลยครั้งแรกที่มานะครับซึ่งทีมของผมในปัจจุบันตอนนี้นะครับ line up ไม่มีน้ำเลยแล้วก็ไม่มีน้ำไม่ว่านะครับไม่มีดาบใหญ่เลยเวลาผมตีแร่แต่ละทีนี้นานสัสๆเลยนะครับจะเป็น line up นี้ตัวที่อยากเอาออกสุดๆจนใจจะขาดก็คืออันเนี้ย2ตัวละครนี้นะครับอยากได้ตัวใหม่เข้ามานะครับแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับก็จุดเด่นของเขาก็คือใช้ดาบใหญ่แล้วก็สามารถที่จะกระเทาะพวกลงแร่อะไรแบบนี้ได้เร็วนะครับผมมาแต่กูจะมาทำไมบ่อยๆวะอันนี้มันเป็นตู้ช่วยสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ <laughs> โอเคโอกาสก็คือ 0.6 นะครับมีโอกาส drop 5 ตัวละครบอกเลยว่าทุกคนที่เล่นเกมนี้กำลังหลงไหลในดีลักสักอย่างหนึ่งเป็นเจ้าของร้านเหล้าแล้วก็เป็นรุ่นพี่เจนนะครับผมก็บอกเลยว่าตัวนี้ แอคสุดๆนะครับ DPS จ๋าๆได้ลองเล่นตัวละครตามเนื้อเรื่องแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าการฟันแบบไฟลุกอะหรือว่าเป็นอันติที่เป็นนกพญาหงส์ออกมาครึ่งหน้าจอปัดปานคุณนึกว่าพันปักษาหลังไหลภาคไฟฟ้านะครับโหดมากเลยนะครับผมตัวเนี้ยคือผมอยากได้ที่สุดในตอนนี้เดี๋ยวต้องบอกเหตุผลก่อนนะทำไมว่าเลือกเปิดตู้เลทนี้นะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วถ้าผมได้อีก2ตัวนะครับจะตันแล้วนะครับสำหรับสีภรรยาที่รักของผมนะครับได้เวติโอเคไหมโอเคนะครับแล้วเขาบอกว่าผมเพิ่งรู้นะว่าเมื่อเราเปิดครบ90 โลเมื่อไหร่นะครับก็จะได้ตัวละคร5ดาวด้วยนะครับแต่ถ้าได้ตัวละคร5ดาวมาก่อนเลทก็จะเริ่มใหม่อารมณ์ประมาณนั้นนะครับทีเนี้ยเราก็ต้องเปิดซ้ำไป9ครั้งก็เลยเลือกได้แค่1ตู้นะครับระหว่างซ้ายกับขวาและที่ไม่เปิดตู้นี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเลท5ดาวของเขานั้นรวมอาวุธด้วยครับ ถ้าได้หอกมาแล้วผมไม่มีตัวหอกเลยคืออุปกรณ์อาวุธก็เก็บไว้ในคลังแบบเหงาๆเลยก็คือมึงเหงาแน่นอน 100% นะครับได้เหมือนไม่ได้อะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับวันนี้ไปก่อนเลยกูทีเผลอ1ที มาไหมครับยังไง4ดาวไปก่อนพี่น้อง4ดาวไม่ต้องทายโนเอลอย่างแน่นอนครับผมมาแล้วอาวุธปรัมปราอาวุธในนิยายตัวละครเละเทะ เฮ้ยอะไรอ่ะเบียดูโอใครอ่ะดาบใหญ่ด้วยครับเฮ้ยผมไม่รู้จักตัวละครตัวนี้นะไม่เคยเห็นใครใช้เลยเฮ้ยมา2ตัวว่ะ4ดาวซิงคุย เฮ้ยมันเกินไปแล้วว่ะโอ้ยดูไว้นะเด็กๆผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าแชทได้อวยพรผมอะครับส่งพลังให้กับผมสืบเนื่องมาจากพลังอันหลั่งไหลดูตัวละครครบเฉยอะมา3ตัวละครอะเฮ้ยเกินไป โอ้ ของจริงไหมล่ะเด็กๆพี่นี่ใครอะโอ้โหดื่มเหล้าด้วย ตาบอดข้างด้วยเอาเป็นว่าขอผ่านแล้วกัน <laughs> เอาโอเคเป็นท่าสายฟ้าครับซึ่งซ้ำกับตัวละครที่ผมมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผู้ชายไม่ดูดีกว่าผู้ชายอันนี้เป็นธาตุน้ำนะครับไม่รู้สถานะของเขาเลย เกมเช็คด่วนเฮ้ยอย่าเพิ่งรีบตกใจเด็กๆเดี๋ยวมันจะมี5ดาวลั่นมาแบบตูมตามตูมตามน้องๆอย่าเสียใจนะครับผมแล้วก็อันนี้ในดาบใหญ่นะครับผมก็มีกลุ่มดาวให้อัพตัวละครเป็นภาพโล่สวยเลยเฮ้ยลืมดูอีก2ตัวไปดูกลุ่มดาวอีก2ตัวที่ว่าเป็นภาพอะไรกันบ้างโอ้อันนี้คันธนูเหรอคันธนูกลุ่มดาวน้ำอันนี้เป็นอะไรเอ่ย วาวคัมภีร์แสดงถึงความรู้คุณธรรมนำพาจริยธรรมผมบอกแล้วว่าสูตรที่โผของผมได้ผลเสมอที่เพอไปอีกหนึ่งที่ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกดไปแล้วพี่น้องจ๋า มาก่อนครับธนู1อันเลเวนโบ มาอีกหนึ่งตัวละครบาบาร่านะครับตัวใน rate ตอนนี้เหมือนกันนะครับเป็นตัวละครธาตุน้ำสาย healing นะ ของจริง เหมือนจะไม่รู้ข้อมูลแต่พูดมั่วๆนะครับผมอ้าวต่อไปเอ้ยอย่างเงียบเพื่อนอย่างเงียบไม่ดีไม่ดีอย่างเงียบดาบ3ดาวต่อไปกระบองมาแล้วเดี๋ยวตัวหลักจะตามมาครับตัวถือกระบองจะตามมาตอนนี้กระบองมารออยู่แล้วนะครับถ้าได้ยินนะดูคินมึงชื่ออะไรนะดูขิดเหรอถ้าได้ยินนะครับกระบองมึงมารออยู่แล้วนะตอนนี้ตามมาด่วนนะครับผมนี่ตัวละครตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราดูพรสวรรค์กันนิดนึงดีกว่าเขาบอกว่าเป็นตัวละครสาย healing นะครับใช้วงแหวนแห่งเพลงนะครับทำให้มีการฟื้นฟูเนี่ยพลังชีวิตให้แก่ตัวละครนะครับเป็นช่วงๆนะครับผมลินหุ้ยไปต่อกันเลยเอาละตู้แรกหายไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็จะเหลือตู้ rate แล้วก็ตู้รวมแล้วก็ตู้อาวุธนะครับซึ่งผมไม่เปิดตู้แน่นอนนะครับถ้าใครเปิดตู้นี่อาจจะติดคุกนะให้ใครเปิดไปเลยผมรอตามครับ เฮ้ยมาเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับเรากันแบบเน้นๆไปอีก10รอบไปรอบแรกมาเลยพี่น้องครับผมอันนี้แหละไฮไลท์เลยยังไง สี่ดาวไปก่อนไอ้น้องสี่ดาวไปก่อนคือถ้าไม่ได้เปิดรอบนี้อาจจะไม่ได้เปิดอีกนานนะคือผมไม่รู้จะสะสม point อีกนานขนาดไหนนะโอ้ยโอ้โห ไป2ดาวไปเลยสำหรับน้องบาบาร่า มาแล้วตอนนี้ทีมหลักผมมี3ตัวละครแล้วธนูสายฟ้านะครับแล้วก็มีเมียน้อยนะครับเป็นน้องบาบาร่าแล้วก็มีธาตุลมนะครับผมเป็นเวนตินะครับผม ยังไม่เคยเห็นใครใช้คัมภีร์เลยเมียน้อยมาละ1ตัวนะครับผม4ดาวตัวนี้เป็นการันตี4ดาวอยู่แล้วนะครับไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่แต่ได้ตัวที่ได้ใช้ก็เลยรู้สึกว่าว้าวนิดนึงนะครับผมไป 1,600 point มาใน3 2 1ไปครับผมมาแล้วครับแดงแดงแดงที่ดีว่าเพื่อน ไม่น่าจะแดงแล้วว่ะแบบเนี้ย ชัดเลยตัวเดียวแน่เลยว่ะแบบนี้เฮ้ยมีแล้วไดออนรอ จบเลยครับจบเลยครับอันนี้คือถ้ามึงได้5ดาวแล้วมึงได้ดาบคือมึงยินเหงาเลย เกสวอร์ดดาบใหญ่ครับโอ้โหแพ็คนี้ผมว่าน่าจะเจ็บจี๊ดเฮ้ยอวยพรหน่อยดีว่าเด็กๆโอ้ยโอ้โหเกินแล้วถ้าจะ drop อย่างนี้เอื้อ โอ้ย มาอีกหนึ่งเลยครับผมมีทั้ง DPS และ support ขนาดนี้มันจะเกินไปแล้วพี่น้องเฮ้ยตอนแรกผมไม่ชอบผมว่าการเปิดได้ตัวซ้ำมันแย่นะแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเอาเลี่ยงเมียน้อยตามมาติดๆเมียน้อยตามมาติดๆครับผม เอาละครับผมวันนี้ผมอยากจะมีประสบการณ์ดีๆมาแชร์นะครับเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์มากกว่า 10 ชั่วโมงต่อ 1 วันฟังไม่ผิดแล้วครับจะสังเกตได้ว่าช่องของเราเนี่ยอัพคลิปวิดีโอเกือบทุกวันเลย เอาอย่างนี้ดีกว่าทุกวันตลอด 3 เดือนนี้ซึ่งนะครับขาดไม่ได้เลยนะผมต้องบอกเลยว่าถ้าไม่อยากจะตาบอดนะครับก็ต้องนี่เลยนะครับแว่น OPHTUS แล้วแว่น OPHTUS ดียังไงทำไมผมถึงเลือกใช้ใช่ไหมครับต้องบอกก่อนว่าผมยกตัวอย่างมา 2 ประเด็นหลักๆเลยทั้งเลนแล้วก็ตัวกรอบแว่นนะครับตัวกรอบแว่นเนี่ยผมจะบอกเลยว่ามันบางมากนะอ่ะนี่เห็นกระดาษไหมครับเขาบอกว่ากระดาษ A4 เนี่ย3แผ่นซ้อนกันไม่ยังหนากว่านี่ครับ คือมันยังบางกว่า แล้วก็ที่สำคัญคือแข็งแรงโคตรดูบิดงอนะครับผมคือมันเข้ากับสรีระเห็นไหมผมต้องบอกเลยว่าแว่นตัวนี้เหมาะสำหรับเกมเมอร์มากๆเลยเพราะอะไรมันไม่บีบนะครับแล้วก็มีน้ำหนักเบาเพราะเกมเมอร์มันต้องใส่หูฟังบ้างอะไรบ้างคือเอาจริงๆแล้วผมมี2ตัวเลยนะอีกตัวนึงจะอยู่หน้าคอมนะครับเอาไว้เวลาเราดูโทรทัศน์หรือ คีย์งานลงตารางนะครับผมจะไว้ตรงนู้นทั้งหมดมี2ตัวนะครับแล้วก็เลนเนี่ยสามารถตัดเป็นสายตาด้วยและที่พิเศษมากๆนะครับจะเห็นเลยเห็นไหมนะครับสะท้อนสีฟ้าเลยเห็นไหมซึ่งตัวเลนเนี่ยก็คือ Retina X Amber นะครับผมเลนเขาเนี่ยเคลือบสีเหลืองอ่อนๆมานะครับทำให้เห็นภาพเนี่ยได้ชัดมากๆแล้วก็ใส่สบายตาพอเราสบายตาใส่ได้นานเบาบางมันก็จะแบบส่งรับกับจุดประสงค์ที่เราทำนะครับก็คือการเล่นเกมไปจนถึงการทำงานหน้าคอมเลยนะผมว่ามันครอบคลุมขนาดนั้นเลยนะครับผมและสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับมี key code อย่าลืมใส่ key code ของผมด้วยนะเพื่อที่จะลดราคานะครับได้ทันทีเลย100 บาทครับผม หนุมานกลับรอดวัดไปเอายัง หรือสีกว่าล้านต่อไปเลย แดงแดงโอ้มันยังม่วงอยู่เลยว่ะ ต่อไป เมจิกไก ต่อไป โซโลโวชาโด ไปอ่ะ สมุด เอ้ย หอกไฟ โอ้โหเสียงลิงก็เอามาแทนเบนเน็ตไงแต่ว่าแบบ มันไม่ซ้ำอ่ะเกมนี้ถ้าได้ตัวซ้ำมันจะดีกว่าไง ไม่ว่ากันครับเอ้ยลืมให้ดูไอ้นั่นเลยอ๋อดูได้เดี๋ยวตอนจบดูได้นะครับผม อันนี้ใช้หอกนะผมเห็นก็เล่นกันหลายตัวครับแต่ว่ามัน คืออย่างที่บอกอ่ะมันไม่แอคอ่ะอุ้ยนี่เป็นเหมือนกับตวักทัพพีครับ ใช้ตามเพื่อนมันไม่เท่มาไปลุยกันต่อเลยนะครับตอนนี้เวนตียังไม่มาดาบไฟยังไม่มาเมียน้อยมาเมียหลวงยังไม่มานะครับผมไป แดงแดงเปลวเพลิง 6% ชัดเลยไม่น่าพูดว่า 6% เลย Magic Guide คือมาเป็นดาบแต่ไม่มีเป็นตัวเลยอุ้ยอย่าใครใช้เราวันนี้ไม่มีคนใช้ โอ้โห จบแล้ว เกิน หรือว่าถ้าเราได้5ดาวเราหยุดไปเลยวะเราได้5ดาวเราหยุดไปเลยไหม โอ้ยจางสัตว์เลยแพ็คนี้ แพ็คนี้จางเกินโอ้โห เกลือที่สุดในโลกแพ็คนี้ ถ้าคุณลองคิดดูว่าคุณเล่นมาเว้ยเพื่อที่อยากจะแบบมา reroll แล้วคุณเปิดได้อันเนี้ย ตาสว่างเลยคิดถึงเลยว่าทำไมแบบทำไมมึงไม่ไปกรอกน้ำให้แม่เอาเวลาไปจีบสาวนั่งปั่นแชทหญิงไปแบบไอ้เหี้ยกูเสียใจมากอ่ะ โอ้โห สุดจัดเลยว่ะ ต่อกันเลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไป ครับแดง ที่เดียวว่าเพื่อน โอ้ไม่ ช่วยทำเอฟเฟกต์กาชาให้มันอลังกว่านี้ได้ไหมครับทำเหมือนฉากเปิดตัวแบบ เหมือนดูหนังอะ โอ้ยเมียยิบเมียย่อย มาอีกหนึ่งครับสำหรับหอกของเราอย่าบอกนะว่ามาตัวเดียว โอ้ย มันต้องอย่างนั้นสิวะ บาบาร่า เมียหลวงผมงอนแล้วล่ะผมบอกแล้วว่าวันนี้เมียหลวงผมไม่มาแน่ๆผมกล้าพนันเลยเพราะมันเงียบเกินเมียน้อยตอนนี้ผมจะแซงเมียหลวงแล้วน่าจะไล่ๆกันอยู่ตอนนี้จ้องๆกันอยู่อะดูกลุ่มดาวไปครับเมียหลวงผมตอนนี้โอ้โหขาดแค่เนี้ย จะครบแล้วเนี่ยอันนี้คือ4กลุ่มดาว1ตัวนะมา5ตัวแล้วเดี๋ยวดูบาบาร่าซ้ำ3มาจนสุดนี่เลยฟื้นฟูพลังงานธาตุ1หน่วยคืออันเนี้ยได้มาก็คือแค่ up skill ถ้าเลเวลไม่ถึง25ก็คือไม่มีประโยชน์คลิปวิดีโอนี้จะต้องเปลี่ยนเมียหลวงหรือเปล่า tier S เฮ้ยเกินมึงจะไม่มาเลยเหรอฮัลโหล เอาละเตรียมตัว3 2 1ไปครับเปิดกันไปแบบเน้นๆแดง สีแดง โอ้ย 0.6% เนาะ 0.6% น่ะ มันยากนักหนาเลยวะสมุดเมจิกไกโอบโบต่อไปเอ้ยเอ้ยเฮ้ย อย่าบอกว่าแพ็คนี้ฮึบ ไม่เอาอาวุธด้วยกูไม่เอาอาวุธเอางี้เอางี้เอางี้ที่รัก ที่รักมาหน่อยนะ อย่าให้มันมาแอคเขาไม่ชอบเลยบาบาร่าเข้าใจปะมันมาอ่อยเขาจริงเขาอะชอบเธอคนเดียวใช่แล้วเธอเป็นตัว DPS ของฉัน และเธอก็แต่งตัวได้เซ็กซี่เร้าใจ เราสองคนจะเป็นหนึ่งเดียวรวมตัวกันไป เนี่ยเมียยิบย่อยกูตามมาติดๆเลยวะโอ้โห ซ้ำกันรัวๆเสียงของผมไปไม่ถึงเธอ ผมอาจจะเรียกชื่อนางไม่ถูกก็ได้เว้ยนางเลยไม่ออกมา เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ fischl ที่รัก fischl ที่รัก fischl fischl ที่รัก ออกมาหาพี่เธอ fischl ที่รัก fischl ที่รัก come on baby fischl fischl come on fischl fischl ยังไม่มายังเงียบอยู่ต่อกันไป ยังบาง จางนึกว่าผม ต่อไป ยังไม่มา fischl เธอเป็นผู้ใช้สายฟ้าที่ฉันเคยเห็นเธอเก่งที่สุดในโลกเธอดีมากเธอใช้อีกาได้ดีขอร้องละมึงออกมาเถอะขอร้อง fischl come on come on fischl โอ้หมดแล้ว ถามจริงเฮ้ยมึงเกินไปแล้วนะเฮ้ยนางงอนน่ะอย่างงอนเลยขอลา ออกมาเถอะนะ ว่าท่าเดียวกัน มาเถอะ please ครับ โอ้สีทอง มาว่ะ สีทอง พอมันรู้ว่าแบบเฮ้ยอยู่กับไอ้นี่แหละดี โอ้โห อย่ายอมเขาลูกพ่อ อย่ายอมเขาลูกพ่อมันไม่ใช่ตัว DPS มันเป็นตัวกากา อย่ายอมที่รักที่รักลองสู้เข้มแข็งไว้ กำลังไปรับน้องแล้วกำลังมารับน้องแล้ว บักเวนตีกูมาอีกแล้วไม่กะจะให้เล่นตัวอื่นเลยฟงไฟอะไรไม่ต้องเชี่ยจบแล้วครับเพราะว่า อันนี้คือการันตีแล้วน้องนางไม่ได้เก่งขึ้นเลยครับแต่ในอนาคตมีโอกาสได้นางเพิ่มอย่างแน่นอนนะเพราะต้องทำ quest เรื่อยๆแต่น้องนางไม่มาเลย เสียดายว่าเอาละครับผมก็เรียบร้อยนะครับสรุปได้ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดครั้งนี้ถามว่าดีใจไหมคือมันก็ดีใจที่เราได้2ตำแหน่งที่เราไม่มีเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมที่มาเนี่ย ก็คือเดี๋ยวผมให้ดูนะครับก็คือตอนเนี้ย เราแทนอยู่แล้วแทนด้วยน้ำอยู่แล้วครับเป็นบาบาร่านะครับต้องเข้ามาแทนอยู่แล้วเอาจริงมีปัญหาเรื่องเลือดมากขนาดตอนนี้ที่รีวิวอยู่เลือดก็ไม่เต็มนะครับผมและธาตุไฟ damage นะครับเราก็จะมาใส่เป็นนี่แทนนะครับอันนี้ปลด2อันนี้ปลด4อันนี้ปลด4อันนี้ปลด2นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ line up ในปัจจุบันที่ใช้นะครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวก็คงหาของมาใส่นะครับ
もっと聞きたいなら
ส่วน เรื่องเลือดนะเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะแม่งแบบมันมีปัญหาจริงๆเว้ยเรื่องเลือดของทีมผมอันนี้ก็ยังเลือดไม่เต็มซึ่งผมว่าได้2ตัวนี้มาจริงๆไอ้2ตัวนี้มันก็เลือดไม่เต็มนะแต่นี่มันเป็นตัวละครใหม่เนาะได้2ตัวนี้มาเดี๋ยวเปิด
リンゴをちょうだいよ。
skill ให้ดูก่อนแล้วกัน
みんなを守るからね。
นี่ครับเป็น skill การฟื้นฟูนะนี่เราก็ฟื้นฟูตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็
沸騰したよ。
พ่นไฟ ก็จะประมาณนี้นะครับเอาไว้ใช้ทำ combo กับ
姿を見せよ、オズ。
Overload หรือว่า combo ลมก็แล้วแต่นะครับผม
ここだよ。
ก็จะประมาณนี้ โดยรวมก็ถือว่าโอเคครับคลิปนี้ถือว่าไม่เกลือมากนะครับแต่ใจอยากได้เวนติอีกสัก1ตัวแล้วก็สายฟ้าอีกสัก2ตัวแต่น่าจะเดี๋ยวว่ากันคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราเช่นเคยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วครับนิ้วโป้งมีไว้ทำไมกดก็กดฟรีๆคุณรวบเจอกันสวัสดีครับ